สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์มีโอกาสได้เข้ามาสวนนะครับ ซึ่งไม่ได้มา2 อาทิตย์แล้วครับ พอมาเช้าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา นี่ครับ แปลงดอกกระเจียวพ่อพงษ์ ดอกบานเต็มเลยครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาชมนะครับ ว่าดอกกระเจียวของพ่อพงษ์นะครับ2 อาทิตย์เนี่ยที่พ่อพงษ์ไม่ได้เข้ามาสวนเนี่ยดอกกระเจียว ในแปลงดอกกระเจียวพ่อพงษ์เนี่ยมีดอกเยอะมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ดอกมันก็เริ่มแก่แล้วก็มีนะครับ ดอกอ่อนๆตุ้มๆก็มี เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาชมแล้วก็พาเก็บดอกกระเจียวกันนะครับ วันนี้ ตามพ่อพงษ์มาชมเลยครับ อันนี้ครับคือแปลงดอกกระเจียวของพ่อพงษ์นะครับ ซึ่งพ่อพงษ์ได้มาถอนหญ้าไว้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่วนแปลงอื่นนะครับรกมากครับ ไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะครับ นี่ครับ กำลังเป็นดอกเลยนี่อันนี้ดอกอ่อนดอกตูมดอกขนาดนี้นี่กำลังดีครับ กินอร่อยเลยแหละครับ ดอกขนาดเนี่ย แต่ถ้าเป็นดอกแบบนี้นี่ก็คือ จะกิน ไม่อร่อยแล้วนะครับ แล้วก็ พ่อพงเองก็ไม่นิยมกินครับ คือพ่อพงไม่กินเลยนะครับ ถ้าเป็นดอกแก่ๆแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็กินได้นะครับ แก่ขนาดนี้ก็คือกินได้แต่ส่วนดอกนะครับ แต่ว่าส่วนก้านมันจะแข็ง นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกแบบนี้นี่เรากินได้ทั้งดอกทั้งก้านเลยครับ ถ้าดอกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาชมนะครับ เยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้คือแปลงที่อยู่ ตรงหน้านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เยอะมากครับ นี่ อันนี้2 ดอกครับ เยอะจริงๆเลยครับ สนุกเก็บแน่วันนี้ครับ อันนี้แค่ แปลงด้านหน้าแปลงเดียวนะครับ แต่ว่า แปลงที่อยู่ตามทางนู้นนะครับ มันรกครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะเริ่มทยอย ถอนหญ้าตัดหญ้านะครับ วันนี้พ่อพงก็จะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านรถเข้าได้แล้วนะครับรถออกได้เข้าได้แล้วต่อไปก็จะได้มาสวนทุกวันแล้วครับ นี่ครับ ไล่ดูแปลงนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดอกกระเจียวเห็นไหมครับ ที่ยอดเป็นสีชมพูนะครับนะ นี่ครับ อันนี้ก็2 ดอกครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยกำลังเป็นดอกครับ ดอกตูมดอกบาน นะครับ วันนี้พ่อพงก็จะเก็บไป ถ้าเยอะก็จะเอาไปขายครับ นี่ครับ แล้วก็จะเอา ไปฝากพ่อตาด้วยพ่อตาชอบกินมากครับดอกกระเจียวเนี่ยครับ เราเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปซุปก็ได้เดี๋ยววันนี้นี่พ่อพง ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพ่อพงนึกก่อนว่าจะทำเมนูอะไรดี เอาซุปเอาผัดได้หมดครับผัดน้ำมันหอยก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ซุปดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับดอกอ่อนๆเลย หรือว่านึ่ง กินกับน้ำพริกนะครับหรือว่ากินสดๆกับพวกแจ่วพวกป่น อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยครับ ทำได้หลายเมนู ไม่เผ็ดมากนะครับเผ็ดนิดเดียว ไม่เผ็ดไม่เฟื่อนนะครับ ก้านดอกนี่ก็จะหวานมากครับหวานกรอบเลย นี่ครับ เขาเรียกว่าดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง หวานกรอบนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้พ่อพงจะเก็บ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็คงเยอะเยอะที่สุดของปีนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต่อไปยิ่งจะออกเยอะกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าดอกกระเจียวเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนก็ยิ่งจะออกดอกเยอะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ยิ่งเยอะครับ เดี๋ยวพ่อพงศ์จะพาไปดูนี่ อันนี้ครับเห็นไหมสวยเลย มองไปทางนั้นนะครับ มีเห็นแต่ดอกกระเจียวสีชมพูนี่ครับเห็นไหม นี่ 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 นี่ครับ บริเวณตรงนี้พ่อพงปลูกไว้ทั้งหมดก็6แปลงครับ กับแปลงเล็กอีก2เป็น8แปลงครับแปลงเล็กมันจะสั้นๆประมาณ2เมตรนี่แหละ แต่ละแปลง แต่ว่าแปลงยาวเนี่ยนะครับรุ่นเนี้ยครับ พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าแปลงยาวเนี่ยแปลงยาวนี่ประมาณ10กว่าเมตรนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ